สวัสดีค่ะ ปาลิดาพยากรณ์ก็กลับมาพบกันกับเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ เห็นไพ่สองกองก็เหมือนเดิมวันนี้เรามาทำ random กันเนาะ random ในหัวข้อที่ว่า ความรู้สึกที่แท้จริงที่เขามีให้เรานะคะ ไม่ว่าจะอยู่ภายใต้ความเงียบงัน มีคำพูดหรือแสดงออกแล้วมันทำให้คุณรู้สึกไม่เข้าใจ เอ๊ะยังไง หรือมีแต่อะไรแบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นเราลองมาให้ไพ่ช่วย guideline ช่วยบอกกล่าว ช่วยแนะนำเรานะคะ เหมือนเดิมก็ไม่อยากให้เพื่อนๆนะซีเรียสหรืออินหรือว่า จะคิดว่ามันคือของคำทำนายของเราทั้งหมดนะมันก็อาจจะเป็นไปไม่ได้ในคำพูดหรือการดูไพ่บางทีมันอาจจะมีเพียง 30-40% อะไรแบบนี้ค่ะ แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลนะคะ จุดประสงค์ในการทำไพ่ในครั้งนี้ก็คืออยากจะช่วยเพื่อนๆบรรเทาความไม่สบายใจอ่ะ อย่างน้อยๆก็ให้ได้รู้ว่ามันมีทางออก มันมีอะไรรอเราอยู่ในภายภาคหน้านะคะ ก็ นะเหมือนเดิม อยากให้เพื่อนๆก็ส่งจิตส่งใจมาที่กองไพ่แล้วเดี๋ยวเรามาเปิดดูกันนะคะว่าคนที่เพื่อนๆนึกถึงคนที่เพื่อนๆมีความผูกพันในหัวใจในความรู้สึกอะจริงๆแล้วเขารู้สึกยังไงนะโอเค ก็เพื่อนๆทำสมาธินะคะ เมื่อพร้อมแล้วเราก็ไปกันเลย <coughs> คือต้องขอโทษด้วยช่วงนี้เป็นอะไรไม่รู้มันแหบเสน่ห์ <laughs> มันแหบไปเองเสียงแหบไปเองอะไรแบบนี้ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เรามาดูกันว่าคนคนนั้นของเพื่อนๆตอนนี้เขาทำอะไรอยู่เนาะ หรือไพ่อยากบอกอะไรเกี่ยวกับคนคนนั้นของเพื่อนๆนะคะ คนที่เพื่อนๆนึกถึง คนที่เพื่อนๆเข้ามามีใจ คิดถึงเขานะ ตอนนี้เขาทำอะไรอยู่ Ace of Cups นะคะ Princess of Pentacles นะคะ 8ถ้วยนะคะ Two of Cups นะคะ The Hierophant นะคะ ขอขยายหน่อยนะคะ Ten of Swords นะ พลังงานของคนที่เพื่อนๆนึกถึงนะคะ ตอนนี้นะมันเหมือนกับเขาอะเหมือนอยากจะเริ่มต้นสานสัมพันธ์อะไร ใหม่ๆกับใครคนใดคนหนึ่งนะคะ แต่ว่าการเริ่มต้นในครั้งนี้มันเหมือนมันมีความ เขาเรียกว่า เหมือนมีความเจ็บปวด มีความเครียด มีความ รู้สึก เขาเรียกว่าอะไรเป็นความสัมพันธ์ที่แบบเหมือนก็มีความกังวลอยู่นะคะNine of Wands นะคะเนี่ยจริงๆมันเป็นความรู้สึกที่เหมือนกับอยากจะเริ่มกับใครสักคนแล้วมันดูอึดอัดมันดูยากมันดูน่ากลัวอะไรแบบนี้ในความรู้สึกของเขานะคะแล้วตอนนี้ถามว่าเขาทำอะไรอยู่ใช่ไหมเหมือนเขาเองนะเขาก็ไป เหมือนกับ เขาเรียกว่าทำเงินนะคะก็เลยหันเหกันไปเรื่องของ ทำงานทำเงินไปนะคะสร้างงานสร้างเงินสร้างโอกาสให้กับตัวเองนะในเรื่องใหม่ๆแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นบอกเลยว่า เมื่อกี้จุ๊บเปิดไพ่จุ๊บถามไพ่ว่าคนที่เขาอยากจะเริ่มต้นใหม่เนี่ยเป็นยังไงนะมีพลังงานของธาตุไฟได้นะคะเมษสิงห์ธนูนะคะเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์มี passion มีแรงดึงดูดต่อเขาค่อนข้างมากนะคะแล้วก็เป็นคนที่อาจจะเป็นคนที่ทำงานเก่งนะในความรู้สึกของเขานะคะเป็นคนตรงๆเป็นคนมีเสน่ห์มีความยั่วยวนมีความ ดึงดูดต่อเขาค่อนข้างสูงนะคะแล้วก็ เขาอาจจะมองว่าคนคนนี้นะ เป็นคนตรงๆนะคะเป็นคนตรงๆเป็นคนที่มีความยุติธรรมหรืออาจจะเป็นลักษณะที่แบบคิดยังไงพูดอย่างนั้นน่ะมีความ ชัดเจนในตัวเองนะคะมีความชัดเจนในตัวเองมีความมั่นคงในความรู้สึกนะแล้วก็ค่อนข้างจะเป็นผู้หญิงที่ดูแบบวางตัวดีมีคุณค่าสำหรับความรู้สึกที่เขามีนะคะแล้วเหมือนช่วงนี้มันเหมือนมันมีการหันหลังให้กันนะกับคนที่เขาอยากจะเริ่มต้นด้วยนะมันเหมือนอาจจะมีการหยุดการนิ่งการไม่ได้ติดต่อสื่อสารหรืออะไรแบบนี้ค่ะ อาจจะมีการต้องแยกกันในระยะสั้นๆหรืออาจจะเป็นช่วงนี้อะไรแบบนี้ค่ะแต่ถามว่าความรู้สึกเขาเป็นยังไงเขาเป็น Two of Cups กับคนคนนี้นะเขารักนะเขามีความรู้สึกรักเลยนะคะแล้วก็ ถามไพ่อะว่า คนที่เขารักอะ มีพลังงานยังไงอีกไพ่บอกมาว่าเป็น Two of Wands คือเป็นคนทางไกลนะคะบอกเลยเป็นต่างชาติต่างภาษาคนที่แตกต่างจากเขา อย่างชัดเจนนะคะอาจจะเป็นคนที่มีอายุมากกว่าเขาก็เป็นไปได้นะแล้วตัวเขาเองอ่ะเขารู้สึกว่าคนคนนี้ค่อนข้างที่จะมีเขาเรียกว่า ดูแบบ น่าเกรงใจ อะไรประมาณนี้ค่ะมีพลังงานของความที่แบบดูมีความเป็นผู้ใหญ่อะไรแบบนี้ค่ะ แล้วเขาคิดและรู้สึกยังไงใช่ไหม เขาเหมือนเขาอยากทำให้มันดีแหละแล้วเขารู้สึกว่าเหมือนกับ คนคนนี้คนที่เขารักอ่ะมันเหมือนเขารู้สึกว่าเป็นคน เป็นคู่ของเขาเป็นคู่เป็น คนที่ใช่อะไรแบบนี้ค่ะหรือการพบเจอกันกับคนคนนี้แล้วนะมันทำให้เขารู้สึกมีอะไรดีๆเข้ามานะ แล้วก็ตัวเขาเองนะคะเขาอยากเป็นยังไง The Hierophant ใช่ไหมเขาก็อยากที่จะ ทำให้ความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะให้มันถูกต้องให้มันชัดเจนนะคะ แล้วก็ คนที่เพื่อนๆนึกถึงเนี่ยนะมีพลังงานของคนที่ทำอะไรช้านะคิดเยอะนะ กังวลอะไรแบบนี้ค่ะ มันจะใช่มันจะดีมันจะผิดหวังมันจะเสียใจไหมอะไรประมาณนี้นะมีพลังงานของราศีพฤษภได้นะคะราศีเมษนะคะ ธาตุไฟได้นะมีธาตุน้ำได้นะคะกรกฎพิจิกมีนได้นะคะใต้สำรับเป็น The Chariot นะ The Chariot ในไพ่ในสำรับนี้นะบอกเลยว่ามันเหมือนเป็นการมาการเดินทางมีการเดินทางแล้วมามอบความอบอุ่นมอบความรู้สึกนะมอบ เขาเรียกว่าอะไรนะมอบกอด ที่อบอุ่นอะให้กันและกันประมาณนี้เพราะฉะนั้นนะคะคนที่เขารู้สึกนะคนที่เขาอยากเริ่มต้นใหม่ มันอาจจะมีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องมันทำให้เขามีความรู้สึกว่าเขาเครียดและเขาทำอะไรอย่างที่ใจเขาต้องการไม่ได้มันก็เลยเหมือนกับมันทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยดูแบบอึดอัดอึนๆหรืออาจจะมีการพัฒนาค่อนข้างช้า นะคะแต่ในเรื่องของหัวใจและเรื่องความรู้สึกเนี่ยนะ มันไปเยอะแล้วอะสำหรับเขานะคะเพราะฉะนั้นคุณก็ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไม เอ๊ะเขารู้สึกยังไงเหมือนจะชอบแต่ทำไมดูนิ่งจังอะไรแบบนี้ค่ะเพราะเขาแสดงออก ไม่เขาไม่แสดงออกเอาง่ายๆเขาเลือกที่จะแบบ ไม่แสดงออกแต่ความรู้สึกเขาอะคือมันเยอะมาก ประมาณนั้นนะแล้วคนคนนี้นะมีพลังงานของต่างชาติต่างภาษาเหมือนที่บอกเนาะถ้าไม่ต่างชาติต่างภาษาก็คืออยู่คนละที่คนละถิ่นฐานนะคะมีการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้อง นะมีการติดต่อสื่อสารกันในเรื่องของโลกออนไลน์ก็เป็นไปได้มีการติดต่อสื่อสารกันในเรื่องของการงานก็เป็นไปได้นะคะ มีพลังงานของราศีกรกฎนะแล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะความสัมพันธ์นี้นะมันเหมือนมันต้องมีบทพิสูจน์นะมีการใช้ความอดทนนะคะมีการใช้ความพยายามกันพอสมควรเลยนะคะ นี่คือพลังงานของคนหรือพลังงานของความสัมพันธ์ของคุณทั้งสองคนนะคะ แล้วเรามาดูกันว่า เนื้อแท้เลยนะ เอาเนื้อแท้เลยนะ เบื้องลึกในหัวใจเลยนะ แต่จริงๆเมื่อกี้ออกมาแล้วเนาะ Two of Cups ก็ถามอีกละกันว่าจริงๆแล้วนะ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับเพื่อนๆนะคะ ขอไพ่ช่วยบอกด้วยนะคะ คนที่เพื่อนๆนึกถึงนะคะ คิดและรู้สึกยังไงกับเพื่อนๆ เรามาดูกัน ว้าว Ace of Cups มาอีกแล้ว จะคิดยังไง อยากเริ่มต้นนะ อยากสานสัมพันธ์ อยากพัฒนานะคะ อยากประสบความสำเร็จในความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ Two of Cups รักจริงๆนะเพื่อนๆ โหยอิจฉา <laughs> นะคะ มีความรักให้กันจริงๆนะ คุณสองคนรักกันนะ ถ้าคุณสงสัยก็ไม่ต้องสงสัยหรอกเขารักคุณจริงๆนะคะ Five of Wands มันมี5ไม้คำว่า5ไม้ในที่นี้มันอาจจะเป็นความรู้สึกของเขาเองแหละที่ตีกันเองนะคะ อาจจะเป็นความสับสนดื้อดึงในตัวเอง หรือว่าเหมือนกับการแบบ ยังไม่ยอมศิโรราบในปัญหาหรืออุปสรรคใดๆอะไรประมาณนี้ค่ะ เหมือนก็ยังมีการฝืนๆอยู่บ้างอะนะ Prince of Swords นะคะ เดี๋ยวมันจะมีการตัดสินใจนะคะ ในความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ เมื่อตัดสินใจแล้ว Prince of Wands เขาจะมีการ action และเขาจะพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างออกมาให้มันดีเพื่อประสบความสำเร็จนะคะ ขยาย Five of Wands ออกมาเป็น Three of Wands นะคะ จริง เขาคิดเขาเครียดในเรื่องของระยะทางที่มันมีนะคะ มันมีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องอ่ะ มันเหมือนมันต้องมีการเดินทาง มันมีความแตกต่างกันและกันค่อนข้างมากอะไรแบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะ ก็เหมือนกับทำให้เขามีความ ยังไม่แน่ใจหรือว่าทำให้เขามีความกังวลอยู่นะ ก็เลยเหมือนการตบตีในความคิดของตัวเองอยู่นะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะบอกเลยว่ามันจะมีการตัดสินใจนะคะ เมื่อตัดสินใจแล้วเขาจะ action นะ เขาจะพยายามเลยแล้วเขาใช้ความเป็นอัศวินนะคะ ในการที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันสำเร็จในความสัมพันธ์นี้นะ The Fool นะคะ ความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันเหมือนกัน มันมีการเดินทาง มันไม่ใช่อย่างที่เพื่อนๆเคยรู้จัก เคยสัมผัส เคยเรียนรู้มาก่อนนะคะ ไม่ต้องกังวลเลยนะ เพราะว่าความสัมพันธ์นี้นะ มันแตกต่างผิดแผกออกไปจากสิ่งที่เพื่อนๆเคยสัมผัส เคยเป็น เคยได้ใช้ชีวิตกันมานะคะ บางทีนะมันถึงเวลาที่เพื่อนๆจะได้ใช้ ชีวิตแบบนอกกรอบเลยอะนะคะ หรือการคบการเรียนรู้หรือการเป็นคนรักกับคนคนนี้ทำให้เพื่อนๆนะ ได้ใช้ชีวิตแบบที่ไม่เคยใช้ไม่เคยเป็น มีการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ แล้วบอกเลยว่า judgment นะ สิ่งที่เพื่อนๆรอคอยนะคะ มันจะได้ชัดเจนนะ เป็นที่รู้ เป็นที่เข้าใจ เป็นที่กระจ่างแจ้ง ในความรู้สึก ในสิ่งที่เพื่อนๆสงสัยมันจะกระจ่างออกมา เพราะว่าตอนนี้คือมันถึงเวลาแล้วแหละนะรักล้นอกล้นใจจริงๆนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าแล้วความสัมพันธ์ในอนาคตนะหลังจากที่เพื่อนๆมีการเปิดใจกันแล้วนะรู้แล้วแหละว่ารักกันเขาก็รักคุณคุณก็รักเขาไพ่ Two of Cups ออกมาพลังงานของการเป็น soulmate ออกมาค่อนข้างชัดเจนนะคะแล้วหลังจากนั้นนะเมื่อได้เปิดใจได้เปิดความรู้สึกต่อกันแล้วเนี่ยนะ ความสัมพันธ์ของคุณสองคนจะเป็นอย่างไรนะคะเรามาดูกัน ขอชัดๆเลยนะไพ่นะคะขอไพ่ช่วยบอกแบบชัดเจนชัดเจนชัดเจนกระจ่างกระจ่างเลยนะหลังจากที่มีการเปิดอกเปิดใจกันแล้วหรือว่ารู้ใจกันแล้วเนี่ยหลังจากนี้ไปแล้วความสัมพันธ์มันจะยังไงนะคะ มันจะเป็นยังไง Seven of Cups นะคะ Ten of Wands Queen of Wands โอ้โหคือไฟลุกมากขอบอก Two of Swords เพื่อนๆอย่างง้างกันมากนักนะคะ <laughs> มันแบบนะ มันจะเป็นยังไงใช่ไหมหลังจากที่แบบมีความรู้สึกอะไรในครั้งนี้มันอาจจะมีการ action กันนะ เพราะว่าอะไรรู้ปะคะเพราะว่ามันคือความผูกพันกัน คือเมื่อขอขยายนะมันมี Six of Cups ขึ้นมานะคะขอขยายไพ่ออกมาตรงๆไปเลยนะ Six of Wands เห็นไหมPrincess of Cups นะคะ Three of Wands Four of Swords ก็ยังจะนิ่งอยู่เนาะ คนของคุณน่ะ นิ่งแต่ก็รักแต่ก็อยากรู้สึกอยากมีความสัมพันธ์ที่ดี นะคะ โอเค ใต้สำรับเป็นเดทนะเมื่อกี้นะคะอ้าว ขยายก็ขยับกล้องหน่อยมาดูกันนะคะ จุ๊บถามว่าหลังจากที่ต่างคนต่างได้เปิดเผยความรู้สึกหรือว่ามีโอกาสได้พูดคุยกันได้แสดงความรู้สึกคือจริงๆเมื่อกี้มันเป็นไพ่ของการรู้สึกแหละมันเรื่องการสื่อสารมันอาจจะยังไม่มีหลังจากนี้มันจะมี movement หรือ action อะไรยังไงอย่างเงี้ยเนาะก็คือมันชัดเจนมากนะคะคือ Seven of Cups นะมา Six of Cups มาขยาย Seven of Cups นะคะคือมันแรกๆมันอาจจะดูแบบโอ้โหแบบดูแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ ฟุ้งอะความคิดเยอะอะไรประมาณนี้คนของคุณอาจจะเป็นคนที่คิดเยอะหรือตัวคุณเองอาจจะเป็นคนที่คิดเยอะนะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะมันด้วยความที่มันผูกพันมันตัดกันไม่ขาดมันลืมกันไม่ได้เนี่ยนะ Seven of Cup กับ Six of Cup นะคะ หักลบกันแล้วได้เป็น Ace of Cup เหลือ1ถ้วยอ่ะมันก็คือการเริ่มต้นใหม่อยู่ดีนะคะ ยังไงพวกคุณก็มีโอกาสที่จะมาเริ่มต้นสานสัมพันธ์นะคะ แล้วมี Ten of Wands นะ คือความอึดอัดความรู้สึกที่แบบหนักหน่วง หรือว่ามันอึนในความสัมพันธ์นี้นะคะ บอกเลยว่ามันจะสิ้นสุดนะคะ แล้วมันจะประสบความสำเร็จนะ พวกคุณได้ผ่านทุกสิ่งทุกอย่างหลายสิ่งหลายอย่างมาด้วยกันแล้วอะถึงเวลาที่พวกคุณจะได้เฉลิมฉลองได้ประสบความสำเร็จในความสัมพันธ์ในครั้งนี้แล้วนะคะนะแล้วก็มีพลังงานที่ค่อนข้างจะมีไฟต่อกันคือไฟลุกมาก บอกเลยว่าการรอคอยในครั้งนี้คือมันสมควรกับการรอคอยนะคะ แล้วก็มี Queen of Wands มี Princess of Cup มาขยายบอกเลยว่าพลังงานของความสัมพันธ์ในครั้งนี้ <laughs> มันก็จะแบบ มันมีไฟ มันมีความอ่อนโยน มันมี รายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่จะสัมผัสสื่อกันอะไรแบบนี้ค่ะ มันคือการดูแลกันนะทนุถนอมการปลอบโยนกว่าความ อ่อนโยนที่มีนะภายใต้ของความมี passion ที่รุนแรงต่อกันบอกเลยนะคะ แต่ว่ามันจะมี Two of Swords ขึ้นมานะคะสองดาบนะ ก็ มันอาจจะมีบางช่วงบางตอนที่ความห่างของระยะทางเนี่ยมันอาจจะทำให้เพื่อนๆมีความรู้สึกว่าเอ๊ะคนคนนี้ทำไมบางทีดูเหมือนมีความนิ่งความเงียบอะไรแบบนี้ค่ะ แต่จริงๆแล้วอะเขาอะ อาจจะไม่ชอบใน คือถ้าเลือกได้เนาะเขาอาจจะไม่ได้ชอบหรือว่าเขาอาจจะไม่ได้ถูกใจในความสัมพันธ์ที่มีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องและตรงนี้มันค่อนข้างที่จะเป็นปัญหา ระหว่างคุณกับเขาอยู่พอสมควรนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะอะไรก็ช่าง บอกเลยนะว่า ยังไงพวกคุณก็ยังเป็นคนเป็นคู่นะมีพลังงานของการเป็นคู่กันนะคะ ยังไงคุณก็ยังที่จะ เลือกที่จะไปกันต่อในความสัมพันธ์นี้นะคะ ไม่ว่าจะมีปัญหาความไม่เข้าอกเข้าใจ มีการนิ่งเงียบใส่กันบ้างนะ มีความ ห่างๆหรือว่ามีการเฉยชาใส่กันบ้างเวลาที่มีปัญหากัน แต่สุดท้ายแล้วพวกคุณก็จะเลือกที่จะกลับมาเริ่มต้นในความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ จะไม่มีการเดินหนีออกจากกัน จะไม่มีการหยุด จะไม่มีการ เฉยชาหรือว่าเดินแยกจากกันแน่นอนนะ ดูจาก The Death ของกองนี้นะคะ มันไม่ได้แบบเป็นอะไรที่น่ากลัวเลยนะ มันมีแสงสว่าง มันมีหนทาง มันมีบันไดในทางเดิน คนสองคนยังเลือกที่จะยื่นมือมาจับมาจูงกันต่อนะคะ ขยายได้ Six of Pentacles นะคะ ความสัมพันธ์นี้นะ คนใดคนหนึ่งที่เคยมีความรู้สึกว่าตัวเองอ่ะไม่ได้รับการดูแลไม่ได้รับการใส่ใจไม่ได้รับความยุติธรรมในความสัมพันธ์นี้ หลังจากนี้ล่ะค่ะ มันจะมีการดูแลใส่ใจห่วงใยเติมเต็มความสัมพันธ์แก่กันและกันนะคะ ก็ดีนะ เห็นป่ะ ความสัมพันธ์หลังจากนี้จะเป็นแบบนี้นะ อ่ะ คำถามสุดท้าย คนที่คุณนึกถึงนะ หลังจากที่มาเป็นแฟนกับคุณแล้ว หรือว่ามีการแบบบอกรัก มีการแบบแลกใจกันแล้วเนี่ยนะคะ เขาจะเป็นคนรักแบบไหน เรามาดูกัน ปึ๊บ กระเด็นกระดอนขึ้นมาเลย อะไรเนี่ย Queen of Swords ก็อยากจะเป็นคนที่แบบว่าดูแลความสัมพันธ์นี้อยู่นะ control อะไรประมาณนี้ค่ะ อาจจะเป็นคนชัดๆ ชัดเจน ชัดเจน แข็งๆหน่อย อะไรประมาณนี้ นะ แล้วไงอีกคะ Six of Wands นะ และ Four of Pentacles ขี้หึงขี้หวง <laughs> ขำ คนคนนี้นะคะ จะเป็นแฟนที่แบบประมาณว่า ออกจะควบคุมชัดเจนเด็ดขาดอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่าทางนี้ทางนั้นนะ โห มีไฟนะ มีแรงดึงดูด มี passion นะคะ เขารู้แหละว่าจริงๆแล้วคุณคือคู่ที่ดีคู่ที่ใช่นะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะมีพลังงานของความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของขี้หึงขี้หวงนะ อาจจะเป็นคนที่แบบ อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงนะ คนคนนี้นะคะ เพื่อนๆต้องทำใจหน่อย บางทีการนิ่งเงียบของเขา บางทีบทจะไปก็ไป บทจะมาก็มา แต่ว่าบอกไว้เลยนะคะว่าเขาเป็นคนที่มีความมั่นคงในความรู้สึกยังไงคุณก็คือคนที่มีคุณค่าในความรู้สึกของเขา ในความสัมพันธ์นี้นะ คุณยังคงชัดเจน แล้วเขาเองเขาก็มั่นคงในความรู้สึกที่มีต่อคุณนะคะ พลังงานของ Ace of Pentacles นะ คือรู้อยู่แล้วแหละว่าอะไรคือสิ่งที่ใช่ อะไรคือสิ่งที่ต้องการนะคะ ต่อให้อาจคือบุคลิกเขาอาจจะเป็นคนแบบนั้นนิ่ง เฉยเนาะ เหมือนกับคำไหนคำนั้นไม่ค่อยหวาน ไม่ค่อยโรแมนติกอะไรประมาณนี้ค่ะ แต่บอกไว้เลยนะว่าขี้หึงขี้หวงมากคนของคุณนะคะ โอเค อาจจะเป็นเพราะ เขาก็รักของเขาอะเนาะ อ่ะ เรามาดูกัน แล้ว Romance Angel อยากบอกอะไรกับเพื่อนๆคะ กับความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะ เลือก3ใบแล้วเปิดทีเดียวเลยเนาะ 1 2 3 มา Romance Angel อยากบอกว่านะคะ It is safe for you to love นะ ความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ มันปลอดภัยที่คุณจะรักนะ Release your ex นะคะ ขจัดพลังงานเก่าๆ พลังงานลบๆ อะไรที่มันเป็นอดีตที่มันไม่ดี ไม่ว่าจะกับคนคนนี้หรือสิ่งที่คุณเคยผ่านมาในเรื่องของความรัก ไพ่บอกว่าให้คุณขจัดพลังงานตรงนั้นไปซะ codependency ความรักความสัมพันธ์เนี้ยพวกคุณนะจะติด กันมากขอบอกนะคะ เสพติดกันมากนะคะ attraction นะ มีแรงดึงดูด มีแรงปรารถนาค่อนข้าง ที่จะรุนแรง แก่กันและกันเลยนะคะ มันก็เลยจะมีการหึงการหวงกันก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะ อยู่ไกลกัน แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยากจะบอกเพื่อนๆนะคะว่า เรียนรู้กันและกันให้ชัดเจนนะคะ It's up to you นะคะ ขึ้นอยู่กับคุณนะคะ Look for sign คุณก็ลองดูแล้วกันนะ ว่า มันจะมี sign มีอะไรเข้ามาบอกคุณอยู่ตลอดเวลานะคะ แล้วก็ opportunity นะคะ มันเป็นโอกาสแล้วแหละ มันถึงเวลาถึงโอกาสที่พวกคุณจะได้เรียนรู้ใช้เวลาร่วมกันนะคะ มีความรักดีๆให้กัน ขอเพียงอย่างเดียวนะ if you believe นะคะ ขอให้คุณมีความเชื่อนะคะ ว่ารักครั้งนี้นะ เป็นรักที่ดี คนคนนี้คือคนที่ใช่สำหรับเพื่อนๆนะคะ อยากจะบอกว่าไม่ว่าตอนนี้นะ เพื่อนๆกำลังเผชิญอะไรอยู่นะคะ ด้วยความรู้สึกแบบไหน หนักหน่วง เงียบเหงา หรือว่า เจ็บ ทรมานนะ อยากจะบอกว่ามันอาจจะเป็นแค่ช่วงระยะเวลาหนึ่งนะคะ ที่เพื่อนๆจะต้องเรียนรู้ในการที่จะรักตัวเอง แล้วก็อยู่กับตัวเองให้ได้นะ แล้วหาคำตอบให้ได้ด้วยว่าสิ่งนี้สถานการณ์ที่เรากำลังเผชิญอยู่เนี้ย เขากำลังสอนอะไรกับเรานะคะ หาคำตอบให้เจอ เมื่อไหร่ที่คุณมีคำตอบให้กับตัวเองแล้วนะ คุณจะแบบคล้ายๆเหมือนสอบผ่านแบบฝึกหัดนี้ แล้วคุณจะหลุด ช่วงระยะเวลานี้ แล้วคุณจะได้เจอกับ โอกาสดีๆในภายภาคหน้านะคะ อาจจะไม่ช้าไม่นานนี้แล้วนะ เพราะว่าไพ่บอกไพ่หน้าไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ย จริงๆคุณสองคนก็ผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะนะคะ อาจจะเป็นคนที่แบบเรียนรู้หรือรู้จักกันมาในระยะเวลาหนึ่ง แล้วก็ได้นะ เพราะฉะนั้นนะคะ ตอนนี้นะ อย่าได้สงสัย อย่าได้ทำไม อย่าได้แต่ว่านะ ขอแค่เพื่อนๆมีความเชื่อนะคะ แล้วก็ ใช้โอกาสที่มันกำลังจะเกิดขึ้น ให้มันเกิดประโยชน์กับตัวเองและความสัมพันธ์ให้มากที่สุดนะคะ และเพื่อนๆจะรู้ว่าอะไรคือสิ่งที่เพื่อนๆรอคอย และอะไรคือสิ่งที่เพื่อนๆต้องการในชีวิตนะคะ ก็ขออวยพรให้กับเพื่อนๆนะ มีประสบความสำเร็จในเรื่องของความรัก สมปรารถนาในสิ่งที่ตัวเองต้องการนะคะสำหรับวันนี้นะปาลิดาพยากรณ์ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับ การกดติดตามนะ แล้วก็ยอดคนดู แล้วก็มีคอมเมนต์เข้ามา ซึ่งเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้กับผู้จัดค่อนข้างมากเลย ต่อให้มันจะเล็กน้อยก็เหอะนะคะ แล้วก็อยากจะบอกเพื่อนๆว่า ดีใจแล้วก็มีความสุขที่ได้ทำคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะ หากจะไปช่วยแบ่งเบา หรือว่าบรรเทาความทุกข์ เล็กๆน้อยๆ ก็อยากจะบอกว่ามันคือความตั้งใจของผู้จัดทำจริงๆนะคะ เพราะว่าเรารู้ว่าเวลาที่แบบเราเจอเรื่องไม่สบายใจแล้วเราไม่รู้จะคุยกับใคร ไม่รู้จะหาทางออกยังไง มันมืดแล้วก็มันเทาขนาดไหนเนาะ ก็ ฝากช่องเล็กๆช่องนี้ไว้กับเพื่อนๆด้วย ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ หากใครต้องการที่จะติดต่อเป็นการส่วนตัวก็มี ID Line แล้วก็มีเบอร์โทรนะคะ ก็แอดไลน์เข้ามาพูดคุยสอบถามกันได้นะคะ ยินดีนะคะสำหรับวันนี้นะก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย